ทุกคนรู้ไหมว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ถูกใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด 3,000 คำ มีคำว่าอะไรบ้าง RoyKaew มีคำตอบค่ะ เพราะทั้งหมด 3,000 คำอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว 3000 Words You Need to Know by ครูพี่แอน คือถ้าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คือถ้าเรายิ่งรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งดี แต่ประเด็นคือคำศัพท์ภาษาอังกฤษในโลกเนี้ยมันมีเป็นหมื่นเป็นแสนคำซึ่งมันก็ยากใช่ไหมคะที่เราจะจำทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมาจำคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก่อน ซึ่งในเล่มนี้นะคะ คือ 3,000 คำที่เขาคัดมาให้แล้ว ว่าเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ถูกใช้กันมากที่สุดจริงๆ และการเรียนรู้คำศัพท์ในเล่มนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่น่าเบื่อเลย เพราะเวลาที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆอะค่ะ เขาจะมีเรื่องราว story ให้เราเข้าใจรูปประโยคมากขึ้น เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองที่สนุกแล้วก็ได้ผลมากๆ RoyKaew ก็เลยชอบพกเล่มนี้เนี่ยใส่กระเป๋า เวลามีเวลาว่างก็หยิบขึ้นมาอ่าน เวลานั่งรถ เวลารอป๊าป๊ากับแม่ทำธุระ หรือเวลาอยู่โรงเรียนแล้วรอป๊าป๊ามารับเนี่ย RoyKaew ก็จะอ่านอันนี้ ตอนนี้ก็ได้มาหลายคำแล้ว แล้วก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆด้วย ก็เลยเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ และ RoyKaew อยากจะมาแนะนำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกริยาสามช่อง ทั้งหมด 1,000 คำที่ถูกใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด เป็นหนังสือของครูพี่แอนเหมือนกัน การที่เรารู้กริยาสามช่องนะคะ ก็จะทำให้เราสื่อสารภาษาอังกฤษถูกต้องมากขึ้น สามารถต่อยอดให้เราไปสอบ TOEIC IELTS ข้อสอบต่างๆ ยาวไปถึงสอบเข้ามหาลัยเลย ถือเป็นอีกเล่มหนึ่งที่คุณค่าต่อการเรียนรู้มากเลยค่ะ RoyKaew ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว แนะนำให้ทุกคนมีเล่มนี้เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะ